สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนของครูบีนะคะ
วันนี้เราก็มาพบกันในสัปดาห์ที่ สิบสอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูบีจะมาสอนในวิชา เรียนรู้จำนวนกับตัวเลข เรื่องกิจกรรมภายในบ้าน กิจกรรมภายในบ้านมีเยอะแยะมากมาย เช่นการถูบ้าน การล้างจาน การทำอาหาร เป็นต้นนะคะซึ่งกิจกรรมภายในบ้านนี้นอกจากจะทำให้บ้านของเราน่าอยู่แล้ว ยังทำให้ครอบครัวของเรามีความรักความอบอุ่นให้แก่กันอีกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูบีก็จะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในหนังสือวิชา เรียนรู้จำนวนกับตัวเลข ให้เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาแล้วเปิดไปที่หน้า สิบสอง กันค่ะ คำสั่งลากเส้นตามรอยปะ เด็กๆดูที่ในภาพนะคะ จะมีรูปลูกศรชี้ไปทางขวามือก็ให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นตามลูกศรไปทางขวามือให้เสร็จนะคะ และอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปและอัดคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักมาฝากครูบีด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ